ครับก็ ในแง่ของสาวกตัว
กล่องไว้ใส่พระให้ เรื่องแรกเลย พระจะแท้ไม่แท้มองหน้า
ใช่ครับ
มองไม่ได้แล้วรักเนี่ยรักด้านในเป็นสีแดงรักชาติ
เขาก็แจกอย่างเงี้ย แต่น่าสงสารภาระเยอะมากพี่การที่มีพระเป็นบ้านไปหมดนะ แล้วก็เขาฝึก
ใส่
ครับ
ต้นไม้หักผอใส่แว่นตาอันนี้
โดยอานุภาพเนี่ยพี่รับเอาบุญ
แล้วเขาใส่หลวงปู่ทวดที่ผอให้ไม่มีบาดเจ็บสักนิดเดียวเว้นขายข้างนะจ๊ะ
กุศลไปนะครับป่วยไข้แล้วจะหาย
ใช่ ไม่องค์ที่จะใส่เลยองค์ไหนเลือกมาหนึ่งองค์เดี๋ยวให้เด็กเขาใส่กรอบให้ค่ะใส่กรอบทองให้
รู้สึกสมัยก่อนเขาแปลกๆ
นะคะพระสายวัดนะคะเพราะว่าปลุกเสกสองวัดเนี่ยของวัดระฆังแต่ปากกรุปางอินพรหมพระพุทธคุณจะแรงมาก แล้วท่านมามีบารมีสูงมาก เนี่ยของท่านอันนี้ เรียกไว้ใช้เอง เลี่ยมแบบนี้ ใส่เลยนะให้แล้วใส่เลยนะของเขาอันนี้ของเขา
แต่วันนี้เขาลื้อ
ไปห้องหีบค่ะ
ไป
นักรบฝั่งธนเนี่ยจอบหลวงพ่อไปเนี่ย
ที่มาเปิดไฟข้างใน นี่คือต้นฉบับของหลวงปู่
แสนหมู ที่หลวงพ่อโต 2401 ยุคนี้
อะไรไหมในห้อง
นิ่งนะ
2401
ขนลุกเหมือนกันนะเนี่ย
อันนี้ได้แบบ มงคลถ้าเราใส่ทองพอ ลุยไม่ได้นะทองใส่บางสถานการณ์ จะทนเนี่ยและใส่ได้หลายองค์แล้วก็ลองไว้รอบๆนี่พอก็ใส่รอบๆ
มาวันนี้มีแต่ให้จริง ฮอกมีแต่ให้จริง
อันนี้เป็นหลวงปู่ศุขต้นฉบับหมดนะ เห็นไหมแล้วองค์จริงอยู่นี่หมด
ไปมาลูกเนี่ย
หลวงปู่กันทำไมไม่ใส่
ศักดิ์สิทธิ์ กันวัดพญา
ใช่
เดียว
ปู่เอี่ยมปู่กัน
รวมทั้งหมดนี่น่าจะเป็นหมื่นล้านหมื่นล้าน
โอ้โห มูลค่า
เป็นหมื่นล้าน
ไม่
เนี่ยหลวงปู่โต๊ะค่ะ
แต่ละองค์
แล้วหลวงปู่โต๊ะท่านใส่ผ้าข้างหลังเลยอย่างนี้ข้างใน
ใช่ หลวงพ่อปานบอกก็ขอที่มา
ที่พี่ใส่เนี่ยอยู่ด้านหลัง
อืม
เนี่ยข้างหลังเนี่ยก้มอยู่โป๊ะ
เดี๋ยวนะหลวงพ่อ
เป็นไป
จุด
โต๊ะนี่หลวงปู่โต๊ะ
อืม
หลวงปู่โต๊ะกับครุฑเนี่ยเนื้อเดียวกันที่ให้
อืม
ข้างหลัง นี่หลวงปู่ศุข ใส่ทอง
ยอดนิยมนะ
เนี่ยกุญแจเวลาตัดต้องตัดให้เสีย จะได้ไม่นำไปใช้ใหม่ได้
กุญแจหีบ
อืม
ต้องไปละเรื่องไปพัทยา
กุญแจหีบโบราณ
ค่ะ ไม่ต้อง
พระเกจิใหญ่อยู่นี่
เดี๋ยวเอาไป ได้ที่เนี่ยเหรียญมีทุกเหรียญ
ฟ้าให้ ไม่ธรรมดา
มันมีเวลามีอยู่ คิดเลยเนี่ย
2497
เยอะจะดูไม่หมดหรอก
เหรียญ
อันต้องไปก่อนแล้วท่านผอ.ขอบคุณมาก
ครับครับ
เพราะที่จริงรางวัลมีมูลค่าไม่ต้องนับถึงครับ
เดี๋ยวน้องก็ไปใส่
ไปแล้วครับขอบคุณมาก
เดี๋ยวไปอ้อม ของอยู่ทางนู้น
ไปออกทางเดิม
หมดได้ที่หนึ่งหมดนะ
ปวดท้องปวดท้อง
แอบมาประกวดได้ที่หนึ่งแต่ท่านไปหากรอบใส่เอง พุทธคุณ
ผอ.เปิดมา
เสน่ห์เสน่ห์
จัดคิวไว้ทัน
เฉพาะรูปนะครับเป็นไง
เฉพาะรูปเนี่ยไม่ต่ำเป็นพันล้าน ดูแต่ละรูปเนี่ย
แล้วความเก่าท่านรู้สึกเป็นไง
ความเก่าเนี่ย สุดยอดจริงๆแล้วไม่เคยเห็นที่ไหนขนาดนี้เลยนะ อลังการเลยเนี่ย
กำไรชีวิต ไม้ดังแกะ
ของพระสมเด็จนะที่มีตอนนี้นะ น่าสนใจฮะ
เยอะมาก
เยอะมากไม่เคยเห็นเยอะขนาดนี้นะ ที่ผมดูตามดูเนี่ยยังไม่เห็นมากขนาดนี้เลย โดยเฉพาะยิ่งรุ่นที่มีข้างหลังเป็น มีเป็น อะไรอักษรจีนมั่ง มีเจ้าแม่กวนอิมมั่งมี พอรู้ประวัติมาจากที่ไหนเนี่ยก็เลย การสร้างมายังไงมีที่มาที่ไปยังไงเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่ใครที่ศึกษาเรื่องพระเครื่องเนี่ยน่าจะมาศึกษาดูนะฮะ น่าสนใจน่าสนใจมากครับ
จะหายังไง
คุยต่อ
ได้อะไรครับ ได้หลวงปู่โต้มาองค์เนี่ยมันนะเป็นเจ้าของ องค์นี้ก็ จัมโบ้เลยรุ่นใหญ่ <laughs> ครับ น่าสนใจฮะดีมากเลย สำหรับท่านไหนที่ ต้องการจะศึกษาเรื่องเกี่ยวกับ พระสมเด็จนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น วังไหนก็แล้วแต่วังหน้าหรือวังหลังหรือที่ไหนก็น่ามาศึกษาเพราะว่า พระสมเด็จ อย่างน้อยสุดในกลุ่มหนึ่งเนี่ยด้านหลังเนี่ยก็จะมี สัญลักษณ์ต่างๆมากมายนะฮะแล้วก็ อย่างที่ผมเลือกไปเนี่ยของมีของ อะไร เจ้าพ่อกวนอูก็มี แล้วก็มีสัญลักษณ์อื่นๆอีก ซึ่ง ก็ต้องมาถามมาศึกษาว่า สัญลักษณ์เหล่านี้ ด้านหลังเป็นแบบนี้มาจากที่ไหนสร้างกันในสมัยไหนอย่างไร นะ อย่างน้อยก็ต้อง 2404 ถึง 2408 ตั้งแต่ ขัวโตยังมีชีวิตอยู่นะฮะ เพราะขัวโตท่านจากไปก็ 2415 แล้ว โอ้อยู่ตั้ง 8-9 ปี ต้องไม่ใช่ธรรมดาแน่นอน ท่านผอ.เนี่ยผมประทับใจมากนอกจากว่าจะได้มา ดูเรื่องพระเรื่องอะไรแล้วยัง ได้ทานข้าวด้วยทานอาหารด้วย <laughs> จริงๆแล้วต้องช่วยกัน จริงๆแล้วผมดูแล้วเนี่ยค่าใช้จ่ายก็คงพอสมควรเหมือนกันต้องช่วยกันดูแล้ว ที่ท่านก็ มอบให้เลยแล้วก็ เห็นทราบว่า ทางวัดไหนที่มีความประสงค์จะนำเอาไปบูรณะวัด ก็สามารถจะมาพูดคุยกับทางนี้ได้ ทางผอ.ที่ก็ถือว่า มีจิตใจที่ เมตตาต้องการจะดูแลพระพุทธศาสนาส่วนนะ
ครับผมไพศาลทองขาวนะครับ อยู่สำนักกฎหมายธรรมนิตินะครับ รู้สึกมีความภาคภูมิใจอย่างน้อยที่สุดก็คือในฐานะคนไทยคนหนึ่งที่ได้มาเห็น ความสวยงามนะครับของพุทธศิลป์นะครับโดยเฉพาะในเรื่อง สมเด็จโตนะครับที่ท่าน เห็นในรูปแล้วก็ทั้งในรูปของในเรื่องของ พระเครื่องนะครับซึ่งประเมินค่าไม่ได้จริงๆครับผมมีความรู้สึกว่า เป็นบุญตาที่ผมได้มาได้เห็นในวันนี้ครับ แล้วก็ได้มีพระสมเด็จหลายองค์นะครับ ซึ่งความจริงก็ ดูไม่เป็นนะครับแต่ว่าแต่ดูแล้วเนี่ย เป็นพระเก่าแล้วก็มีคุณค่าทางใจมากแล้วก็ได้พระปิดตาของ หลวงปู่โตไปหนึ่งองค์ครับดูแล้วท่านผอ.ก็เป็นคนที่มีจิตใจที่เมตตาครับแล้วก็มีความกรุณาที่เห็น คนที่มา แล้วก็ ให้ความ เอื้อเฟื้อมากนะครับ ครับก็ ในแง่ของสาวกสมเด็จโตนะครับก็คิดว่า ท่านเป็นที่เราทราบกันอยู่แล้วว่าท่านเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นพระสุปฏิปันโนนะครับแล้วก็ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่ท่านได้ มอบไว้ให้แก่ลูกหลานนะครับให้แก่ญาติโยมทั้งหลายในรุ่นต่อๆมาเนี่ยถือว่ามีคุณค่าแล้วก็ยิ่งท่านนั้นเอาไปแล้วและได้มีการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับก็จะยิ่งทำให้เราเนี่ยมีความสุข ในการใช้ชีวิตต่อไปแน่นอนครับก็เชิญชวนนะครับว่าท่านที่สนใจในแง่ของ พระเครื่องแล้วก็ในแง่ของนอกจากหลวงปู่โตแล้วก็ยังมีอีกหลายๆองค์นะครับนะที่ มีคุณค่านะครับและผมถือว่านี่เป็น ที่ทุกคนเนี่ยเป็นสมบัติของประเทศไทยก็ได้นะว่า สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นเรื่อง ประเมินค่าไม่ได้จริงๆนะครับคนที่มาเห็นเนี่ยมันก็จะทำให้เรารู้สึกมีความ ผมว่าแค่เห็นก็มีความสุขแล้วครับครับ